กว่าจะแก้ไขปัญหาได้ครับ เล่นเอาเหงื่อแตกเลยครับ สายลมขาดนะครับผมสายลมหลุดสายไม่ใช่หลุดนะครับมัน เอาขับมึงดูจานน็อต เดี๋ยวให้เพิ่นสั่งก่อน ให้คันนี้เพิ่นสั่งก่อน จานน็อต เดี๋ยวให้เขาชั่งก่อนนะ ฮะ ขึ้นไปล่มขึ้นไป ขึ้นแล้ว
เรียบร้อย บ่ห้องแล้ว
เอาห้องแล้ว
แต่ว่าขึ้น ABS ABS ขึ้นจังซี่อยู่บ่
เอาเบรกมือลงไว้เบรกมือลงไว้เลย
ลงแล้ว
ลงไว้บ่ต้องเอาขึ้น มันนวง
แล้วตัวเนี้ยมันโชว์อย่างนี้ตลอดบ่
มันโชว์ตลอด ถุงลมมัน
เกณฑ์มันได้เยอะใช่ไหม
ที่ประตู เราให้จานออดออกขึ้นไปชั่งนะครับ ประตูยังไม่ปิดฝั่งนี้เลย เอาเรื่องสายลมเมื่อกี้นี่ ยังอธิบายไม่จบครับสายลมเมื่อกี้นี่เป็น มันเกิดเรื่อง สายลมนะครับคือเขาลากผ่าน ท่อไอเสียครับผมท่อไอเสีย เขาไม่ได้เก็บขึ้นไปให้เราครับมันก็เลย ไปโดนเข้ากับ ท่อไอเสียนะครับพอมันร้อนมันก็เลย พองครับพอพองมันก็เลย รั่วครับ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับผม ใส่เกียร์ได้เจ้า เนาะ เราจะขึ้นชั่งดูครับ ว่าเจ้าส้มโคนี่ กับ เจ้าซีรีส์7นี่ครับมันจะเกินไหม จะเกินไหมน้ำหนักจะเกินไหมครับ เดี๋ยวได้รู้กันวันนี้แหละ แต่มันจะพ้นไหม ถ้าชั่งเราจะพ้นไหม ถ้ามันชั่งไม่พ้นนะครับ เราก็จะขึ้นทีละ เพลาครับผมเพลาหน้ากับเพลาหลัง เดี๋ยวเราขึ้น เอาเพลาหน้าขึ้นก่อนก็ได้ครับ เพลาหน้าขึ้นก่อนแล้วก็ล็อกเอาไว้แล้วก็ขึ้นอีก3เพลาครับ3เพลาหลัง มันก็จะได้ค่าที่ ไม่แน่นอนเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงครับ สาเหตุที่ ถ้าพื้นมันเสมอกันนี่ ขึ้นทีละเพลาก็ได้ครับผมแต่ว่าพื้นมันไม่ค่อยเสมอ มันจะต่ำลงไปฝั่งท้ายครับด้านท้ายครับ ตาช่างของ ทางหลวงที่เขามาช่างเรานะเขาก็ช่างทีละเพลาครับ ช่างทีละเพลา แต่ว่าน่าจะได้พอดีครับตาช่างตัวนี้ครับ มาจานขึ้นมา เอ๊ะมันเอียงซ้ายจัง คือเอียงซ้ายแต่ว่าเนาะ ขึ้นเตะวะเหรอ พอ โอเคโอ้พอดีเลยจัน พอดีเลย ช่างตัวนี้ขึ้นได้พอดีเลย โอ้โหพี่น้องครับ นี่ครับดูครับดู เท่าไหร่ครับนั่น2875โอ้โหเหลือๆครับ เหลือๆครับเหลือๆนี่ครับตัวเลขนี้เลย2877ครับ28 ตันครับ28 ตัน700ยังเหลืออีก ตันครึ่งครับ <laughs> เนจัน <laughs> เหลือบักหลายเลย โอ้จานออดขึ้นมัน ขึ้นรถ พอดี หนักไปทางซ้ายเยอะครับผม นี่ครับ เวลาที่เอียงเวลาที่นั่นมันจะ ถ่ายลมนะครับถ่ายลมออกถ่ายลมเข้านะครับ ไว้กลับมาเลยจาน โอ้ สุดยอดครับสุดยอด แนบเนียน เหลืออีกตั้งตันครึ่งครับ โอ้แสดงว่ารถคันนี้หนัก19ตันครับเดี๋ยวไปบวกลบคูณหารกันดู ที่แน่คือบรรทุกได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน นี่กำลังจะขึ้นดัมครับ เอาเงินค่าให้ค่า ช่างก่อนครับ
บอพี่
เอา
เอาเลยมาเป็นหยังครับไอ้เทียบมาเสื้อ
ฮะ
เอาไว้ให้ค่าเอ็มลอยทีมงาน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับเสีย เทียบน้ำหนักซื้อ28 ตัน 7
เกินมา3 ตัน
ฮะ
เกินมา3 ตันอยู่โอ้ย
บ่
มันได้อยู่
เหลือตั้งตันครึ่งหมดนะ <laughs> เหลือตันครึ่งครับ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ สุดยอด
มันคือหายไปหลายแท้
ฮะ
น้ำหนักมันหลายหายไปใส่เบิด
ไป เหลือตั้งตันครึ่งตัน3ครับ โอ้
ตัวนี้ใ
รุ่นนี้มันหนัก19ตันครับ
ส่ชุดนี่ได้เลยเนี่ยชุดแหนบ
หนัก19ตัน
เพราะว่า ชุดแหนบมันบ่มีดิ ถุงลมมันสิเบากว่าชุดแหนบ มาแม่จ๋า
มาแม่จ๋ามา บอกแม่จ๋าคุณมา <laughs> โอ้ สุดยอดเลยจัน โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมนั่งข้างในเหรอ
ใช่ แต่ผมจะรู้ทางมันเนี่ยไปเรื่อยๆ
โอ้นั่งมากกับไฟแต่ยันอย่างนั้นเนี่ย
ผ่านสลุยเลย
สลุยสุยเสียดเลย
โอ้โห
ตัน
<laughs>
ฮะ
ตัน
28 ตันเองแม่
โน
หายไปเป็นตันเลยอ่ะ ยอดยอดนะพี่น้องใครอยากได้แบบนี้ก็จัดเอานะพี่น้องนะ
28 เดี๋ยว28ลบกับ9
ก้าวไหน
9 ตัน 5 9 ตัน 6ลองลบกันดูครับ
9 28
28 ตัน 7 28 ตัน 7 28 ตัน775กิโลเมื่อกี้นี่ ตีไป28 ตัน 8ไป28 ตัน 8ตั้งไว้ แล้วก็เอาลบด้วย
9
9 ตัน 6เท่าไหร่ ตัวเลขลงมา
19 ตันกว่า ก็เท่ากับ
รถคันนี้หนัก 19ตัน
รถพี่ตินนั่นแหละ เท่ากับไอ้
19 ตันกว่า
พายุเลย น้ำหนักเท่ากับพายุ
รถคันนี้หนัก19 ตันกว่า
9 ตัน
แต่ว่าจานออดขึ้นรถ เป๋ซ้าย ไปหน่อย <laughs> นั่นวะจาน นึกว่าเป๋
โอ้ยเมื่อกี้ยังวะ
ฮะ เฮาบ้านชิ้นซื้อครับ
เกียร์ซีเหรอได้นี่
นี่กี่เกียร์
เจ็ด
7 เกียร์
เท่ากับซูเปอร์เกตอ่ะ
คุณขึ้นมาขับคุณจำทางกลับได้ไหม
ผมไม่ทราบ
ไปเรื่อยๆนี่ตรงเลี้ยวมัน ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ตรงนะ
<laughs> นี่แหละสี่แยกวุ่นวายผมเหมือนสี่แยกวุ่นวายตรงนี้ <laughs>
เนี่ยสี่แยกวุ่นวาย
ใช่
ก็มันวุ่นวายไงไม่รู้จะไปทางไหน
เนาะ อันนี้ขนาดกลางวันแล้วเนี่ยกลางคืนจะขนาดไหนวะเนี่ย
ระเบิดระเบีย
ไม่เขาตีไฟเลี้ยวมาเราไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวเข้าตรงไหนไง
ใช่ไหม เออเนาะ
คือผู้ลางคนตีไฟเลี้ยวไป บ่เลี้ยวเขานี้วันนี้ตีไฟเลี้ยวซ้ายบ่นะพูดไปเลี้ยวเขาพูด
อ่า
<laughs> ผมเลยมันสี่แยกวุ่นวายมาบ่ได้ก็เบิ่งเราจะดูเฉพาะไฟเลี้ยวเขาไม่ได้
อ่า
เราต้องดูก่อนให้เขาเลี้ยวไปก่อนเราถึงจะรู้
ต้องดูสายตาเขาด้วย
โมเมนต์ว่าเห็นเขาตีไฟเลี้ยวว่ากูออกก่อนหน้ามันตำกันเลยหึมเลยสี่แยกนี่
เออแล้วทำไมวิ่งนี่ทำไมมันเย็นวะทำไมรถจอดทำไมมันร้อน น้ำยาจะหมดหรือเปล่า AC มันไม่ทำงานอ่ะ
แข็ง ไม่
โอ้อยากให้เสียยาออก140ดีวะ
<laughs> เดี๋ยว ก็มาอยู่น้ำกันในแม่ล่ะบอกอยู่กันแต่กันใส่บ่ มีคนขับมันก็บ่ได้แล้วเนาะ ต้องเขียนสัญญากันหมดแล้ว
มือ
จานออสซื้อตัวมาจากทีมงานโทหนึ่ง ด้วยค่าตัว37 ล้านปอนด์หมดแล้ว
มีสัญญาอายุการทำงาน
มีอายุการทำงาน15 ปี
ว้ายตายเลย
อายุการทำงาน15 ปี อายุการทำงาน15 ปีก่อนที่จะขายตัวไปให้กับ ทีมงาน <laughs> ท็อปแท็บ <laughs> ท็อปแท็บจีมาซื้อตัวไปก็ต้องมาซื้อน้ำผมดิว่าสัญญาอยู่นะ <laughs> แต่ว่าผู้ใดสิมาซื้อก็ต้องมาติดต่อขอซื้อน้ำซุปเปอร์เน่า <laughs> ว่าสัญญาอยู่พี่เด้
พยานก็คือใครแดง
นี่เด้
140ถ้า140มัน14 ตันเนาะ
สบายสบาย
14 ตันแล้วใส่2 คัน
ไม่ได้
<laughs> โอ้ยมันบ่แม่นขับรถดอกนี่เสียงไหม คือขับเครื่องบินนี่ไหมเสียงไหมวีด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  โยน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 
เราก็ยังไม่ชินเนาะ
ครับ
ถ้าเฮาขับไปมันก็จะชินไป
แต่ ถ้าผมขับย้ายนะผมก็ขับแค่นี้แหละ
เออ
ไม่มีเร็วกว่านี้ <laughs> ถึงจะเปลี่ยนยางใหม่อะไรใหม่ก็ช่างผมก็จะขับอยู่แค่นี้แหละ
เออแค่นี้แหละปลอดภัย
แล้วก็เราต้องดูพื้นถนนด้วย
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่ารถแรงรถเร็ว12ล้อจะไปอย่างเดียวเลยมันไม่ใช่ครับ
อืม อืม
เราต้องดูพื้นถนนที่เราจะวิ่งด้วย แค่นี้ยังโยกเลยเนี่ย โอ้ยเมื่อใดฉันมีโอกาสได้มาเล่นซ่าไว้หน้าอีกวะ รถหลังมีปะวะแนมไปเห็น
อ๋อแนวบ่เห็นเดี๋ยวนี้
รถเป็นไง เราจะไปเกียร์อะไรดี
เกียร์สาม
เกียร์สองพอแล้ว
ได้ โอ้โหนิ่มมากจานน็อต
ซูเปอร์เกตหักสองอย่างนี้ไม่ได้เหมือนรถซุปเปอร์ยาวนะ
อืม
ดูแบบ
ไถเลยบ่
ปังปังปังเลยอ่ะ
โอ้เสียงไอ้
เขาโบกี้อ่ะ
พอโบกี้มันน่ะลั่นน่ะ
อู้เป็นตะยานไหมคือสิหักไง
พอโบกี้ลั่น
หักศอกไม่ได้นะต้องเลี้ยงแบบยาวๆเงี้ย
เออ
หักศอกปึ้งเลยอ่ะ แล้วยางล้อหลังอ่ะยางล้อ
ลั่น
พ่อออกมาเดี๋ยวเก็บอันนี้กินเด้อ